สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอ 26 แรงครับผมคูโบต้า L2605 ครับผม สภาพพร้อมใช้งาน รถบ่มีเล่มนะครับ รถบ่ได้แจ้งจดทะเบียนครับผม ออกเป็นใบซื้อขายให้ครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม ที่มีเก็บสีกันในส่วนของกระทะล้อครับผมทั้ง4ล้อเลย นอกนั้นก็สีเดิม คันนี้บ่มีผานหลังมาเด้อครับ มีแต่ดันหน้ามา มีแต่ดันหน้ามาอย่างเดียวครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกปกติครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ลูกค้าผู้ใดท่านใดหาอยู่ก็แวะเข้ามาเบิ่งเด้อครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทรก็0816004753 0984422502ครับผม ร้านห้างโตอำเภอเบญจลักษ์1 กิโลครับผมมาทางอุบลนะครับ เลยจากอำเภอเบญจลักษ์มาทางอุบล1 กิโลครับผม ใกล้ๆกับสามแยกหนองงูเหลือมครับผมห่างกัน3 กิโลครับ ลูกค้า ท่านใดมาบ่ถืกจั่งใดก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม ช่วงนี้โควิดหลายฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนดูแลสุขภาพนำด้วยครับ ออกไปไสมาไสก็ สวมแมส ตลอดเวลาแล้วก็พยายามหมั่นล้างมือเจลแอลกอฮอล์ล้างดูๆเด้อครับผม หลีกเลี่ยง สถานที่ ผู้คนหลายๆ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดอีกรอบครับผมเอาใจซอยสุผู้สุคนครับ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้โดยเร็วครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมขอบพระคุณทุกซับทุกการติดตามครับผม ท่านใดมีโอกาสมักรถคันใดก็คอยแวะเข้ามาเบิ่งครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ